สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการ Biz Connect ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะเราจะสะท้อนในเรื่องของปัญหาปากท้องของประชาชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าผู้ใช้บริการเรื่องอื่นๆหรือแม้แต่บรรดาผู้ที่ประกอบธุรกิจต่างๆนะคะวันนี้เนี่ยเราจะสะท้อนกันในเรื่องของการใช้รถบริการสาธารณะค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ก็ดีรถสองแถวก็ดีหรือรถแท็กซี่ก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปัญหาของรถแท็กซี่นะคะที่ดิฉันเชื่อค่ะว่าน่าจะมีเรื่องของผู้ใช้บริการที่ร้องเรียนเข้ามามากที่สุดนะคะวันวันหนึ่งเนี่ยน่าจะหลายร้อยอย่างเลยทีเดียวนะคะกับปัญหาเรื่องของการใช้บริการรถแท็กซี่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ดูเฉพาะในมิติของผู้ใช้บริการเท่านั้นว่าพวกเขาประสบปัญหาอะไรบ้างยังมีมิติของผู้ที่ขับรถแท็กซี่ด้วยเพราะว่าพวกเขาเองก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันแต่ว่าปัญหาที่ว่าจะเป็นอะไรนะคะรวมไปถึงมิติของคนที่ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆที่นอกเหนือจากคนขับรถแท็กซี่นอกเหนือจากผู้ที่ใช้บริการรถแท็กซี่ด้วยพวกเขาเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรบ้างมีไม่น่าจะน้อยนะคะน่าจะมีหลากหลายเรื่องราวทีเดียวจะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวเหล่านี้กันนะคะในช่วงปากท้องร้องป่าวค่ะ